กุศลกรรม ขั้นแม่นเฮาบ่สร้างไว้กุศลใดสิอยู่สงมันบ่แลนข้ามทงมาสู่เฮาให้ขึ้นสวรรค์นั้นดอกแม่เอ้ยพวกเฮาควรคิดไว้ว่าบาปบุญมันมีจริงอย่าละทิ้งการทำบุญจังสิมีกุศลสร้างเด้อพี่น้องเด้อกราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูงทุกรูปท่านประธานในพิธีคุณพ่อคำใหม่ภูมิเทงข้าราชการบำนาญ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านที่มาร่วมและให้กำลังใจในงานฌาปนกิจและร่วมส่งดวงวิญญาณคุณพ่อครูไพรวิษณุบุญสอนในวันนี้ดิฉันนางอรุณโสภาวันข้าราชการบำนาญสำนักงานเขต
อีกเป็นพ่อให้กำเนิดเกิดชีวิต พ่ออุทิศสั่งสอนลูกผูก นิสัย พ่อชี้นำแนวทางไม่ห่างไกล พ่อห่วงใยรักลูกทุกเว ลา เพียงเพื่อลูกได้มี ชีวิตรอดพ่อโอบกอดอดกัน สู้ปัญหา เพียงลูกรักบังเกิดเลิศปัญญา พ่ออุตส่าห์ฝ่าฟัน ไม่หวั่นเออใด กำลังใจจากใครๆไม่เท่าพ่อ เรี่ยวแรงหมดทดท้อพ่อเติมให้ รักจากพ่อก็ด้วยแสงของแรงใจ รักของพ่อช่วยป้องภัยไม่แผ่ว ผ่าน พระคุณของพ่อนี้มีได้เปรียบ เกินฟ้าเทียบเทียมสมุทร สุดภัย สาร พระคุณพ่อลูกสาบซึ้งเรื่องดวงมาร ขอพ่อผ่านเป็นลูกพ่อทุกชาติ ไป ลูกหลานญาติมาส่งพ่อในวันนี้ ต่างล้วนมีใจรักมัน ไม่หวั่นเออไว้ ถึงอยู่ห่างแห่งหน ตำบลใด มาส่งให้วิญญาณพ่อจงไป ดี ขอกุศลผลบุญ ทุกคนสร้าง โปรดนำทางส่งพ่อให้ไป สุขี อยู่เป็น